ก็วันนี้ตามโครงการเดิมนะคะ อย่างที่เราได้ มีการ โครงการปันสุขเพื่อน้องอิ่มท้องตามวิถีพอเพียง ซึ่งในช่วงเดือนสิงหานั้นเนี่ยเราได้ทำการดำนานะคะ ทีนี้เนี่ยพอดำนาแล้วเนี่ยตามรอยพ่อสู่ความพอเพียงเนี่ย เมื่อถึงช่วงเกี่ยวข้าวนะคะ ในเดือน จริงๆแล้วเราจะเกี่ยววันที่ 5 ธันวาแต่เนื่องจากว่าช่วงนี้ฝนดีน้ำดีก็เลย แก่ก่อนนะคะ ก็ทำให้เรานัดหมายกัน เกี่ยวข้าวในวันนี้ กิจกรรมในวันนี้ก็คือตามรอยพ่อสู่ความพอเพียง ซึ่งเราจะสืบทอดถ่ายทอดจากผู้สูงอายุสู่เด็กนะคะ ซึ่งเด็กโรงเรียนเนินมะคึกเนี่ยเป็นเด็ก โรงเรียนขยายโอกาสในเขตพื้นที่ของเรานะคะ ก็โครงการนี้ก็จะ มีการแบ่งปันก็คือผู้สูงอายุดำนา ปลูกข้าว แล้วต่อยอดด้วยการนำข้าวเนี่ยให้เด็กโรงเรียนเนินมะคึก แล้วก็กลุ่มต่างๆที่อยู่ในเขตพื้นที่เราค่ะ ก็อยากจะให้โครงการนี้เป็นโครงการที่พึ่งพาแล้วก็เหมือนสืบทอดถ่ายทอด แล้วก็พึ่งพาตนเอง แล้วก็มีความสัมพันธ์ในกลุ่มทั้งผู้สูงอายุและเยาวชนค่ะ ก็จะถ่ายทอดแล้วก็จะสืบสานตามวัฒนธรรม แล้วก็ขนบธรรมเนียมประเพณีของคนไทยเราค่ะ ในเรื่องการปลูกข้าวเกี่ยวข้าว แล้วก็นำข้าวเนี่ยมาแบ่งปันขอบคุณค่ะ
เฮ เอาเฮ เฮวนายกทองม้วนท่านเชิญมา นายกทองม้วนท่านเชิญมา ให้ลงนาตรงนี้
เฮลเอาเฮลเฮลจะเกี่ยวข้าวแบบโบราณจะเกี่ยวข้าวแบบโบราณนะเป็นเพลงพื้นบ้านนะน้องพี่
เฮลเอาเฮลเฮลเดี๋ยวเราคนร้องทุกท่านช่วยรับได้ช่วยกันนะครับจะได้สุขี
เฮลเอาเฮลเฮลให้สุขี สุขีให้เกี่ยวข้าวกระทงนี
ให้
ค่ะก็จบสิ้นลงไปแล้วนะคะ กับโครงการปันสุขเพื่อน้องอิ่มท้องตามรอยวิถีพอเพียง ก็คือต้องขอบคุณผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นโรงเรียน ผู้บริหารแล้วก็พนักงาน องค์การบริหารส่วนตำบลทุกคนนะคะ ที่ร่วมแรงร่วมใจในการทำให้โครงการปันสุขเพื่อน้องอิ่มท้องตามรอยวิถีพอเพียง จบสิ้นลงไปด้วยดีค่ะ
บรรจุในถุงไทยชนะนะคะ ที่ จะออกแบบ